สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 15 กันยายน 2566 นะคะ ดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิด 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเรามาดูพลังงานไพ่ดวงคนมีคู่ก่อนนะคะพลังงานไพ่ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะท่านได้ไพ่9เหรียญ Page of Wands 6เหรียญ6ถ้วย แล้วก็ Justice ค่ะพลังงานไพ่ บ่งบอกถึงเหมือนกับว่า9เหรียญเนี่ยอาจจะเหงาๆอยู่เหมือนกันนะคะชาวสิงห์ท่านเหงาๆท่าน รอการกลับมาของใครบางคนเนาะPage of Wands นะคะภาพ คนมองดูที่ปลายไม้เท้าเนี่ย6เหรียญ6ถ้วยคือการ return อยู่แล้วJustice นะคือความมั่นคงหรือการตัดสินใจของใครบางคนที่ย้อนกลับมา ท่านยังมั่นใจอยู่ว่าเขาต้องกลับมาดิอะไรประมาณนั้นนะอาจจะไม่เข้าใจกันอยู่แหละตอนนี้ทางใครทางมันอยู่นะเหมือนกับไม่ค่อยจะคุยกันแหละเพิกเฉยต่อกันแต่ไม่ได้แปลว่าบล็อกกันนะอาจารย์มองคือเหมือนกับเขาเรียกว่าถามคำตอบคำ นะคะ ถ้าคุยกันก็นานๆทีอาจจะทักมาบ้างแต่ไม่ได้แบบ คือเหมือนมันถูกลดระดับความสัมพันธ์ลงในเรื่องของความรักนะมีความไม่เข้าใจกันอยู่พอสมควรนะคะ โอเคขอเปิดต่อในความรู้สึกของคนคนนั้นของชาวราศีสิงห์คนนั้นของท่านน่ะ เขาเป็นอะไรอยู่เนาะเขาคิดยังไงเนี่ย ว้าวทำไมเขาขึ้น10ดาบเลย โดนแทงข้างหลังเหรอ เขาเจ็บปวดเพราะคุณเหรอ คือไพ่พระสังฆราช ราชินีเหรียญนี่อาจจะเป็นหนึ่งอาจารย์แปลว่า มือที่3ที่เข้ามาเป็นประเด็นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ไหม หรือเรื่องของ ผลประโยชน์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะคิดในเรื่องของผลประโยชน์อะไร ที่มัน มองไปคนละประเด็นน่ะการลงทุนอย่างเงี้ยสมมติว่าคุณอยากลงทุนแบบนี้จะทำในแนวนี้แต่เขาอาจจะมีความคิดเนาะดาวพฤหัสน่ะ ในการแบบเขาอาจจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรระมัดระวังก็อาจจะห้ามปรามคุณหรืออะไรก็ได้ในเรื่องการลงทุนหรือการทำอะไรสักอย่างอาจารย์มองนะมันเป็นความขัดแย้งทางความคิด นะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาน้อยใจที่คุณไม่เชื่อเขาหรือแม้กระทั่งเรื่องของความเข้าใจผิดในเรื่องของมือที่3ก็ได้เขาอาจจะไม่ได้ อะไรกับใครเลยอะแต่คุณไปหวาดระแวงแล้วคุณก็ไป คิดเป็นจริงเป็นจังว่าเขามีคนอื่นอะไรก็ได้มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรเกิดความบอบช้ำทางหัวใจพอสมควรนะ คือประเด็นคือเป็นดวงภาพรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ แล้วแต่ดวงพื้นดวงของแต่ละท่านที่จะมาตรงก็เป็น guideline ได้นะคะไพ่ใบถัดไปนะคะเป็นราชินีไม้แล้วก็สองไม้หันหน้ากลับเข้ามาแล้วค่ะ ในที่สุดอาจารย์ว่ายังไงเขาก็ขาดคุณไม่ได้หรอก นะเขาอาจจะงอนอาจจะโกรธคุณไปพักนึงอ่ะอาจจะนิ่งๆไม่คุยกับคุณอยู่พักนึงแต่แล้วเขากลับมาง้อคุณเองนะไพ่สองไม้การคุย เขาก็จะกลับมามี action กระตือรือร้นต่อคุณเหมือนเดิมละค่ะไพ่ ราชินีไม้นะคะโอเค อาจารย์ขอดูหัวใจของชาวสิงห์บ้างอะคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม ที่จริงไพ่เขาบอกแล้วเหรอคุณรอเขาอยู่แต่เปิดย้ำอีกครั้งก็ได้ แน่นอนคุณเหงาคุณเศร้าคุณเสียใจ <laughs> คุณอาจจะรู้ตัวว่าบางครั้งคุณก็อาจจะใช้คำพูดหรือ เขาเรียกปฏิกิริยาการแสดงออกบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะ ผิดพลาดนะแล้วมาคิดเสียใจทีหลังอยู่เหมือนกันนะ ด้วยความที่คุณก็ เด็กถือดาบเอาแต่ใจสามดาบเชื่อมั่นตัวเองอะไรก็ใช้อารมณ์หวือหวาไปแต่แล้วก็ Wheel of Fortune น่ะก็ยังคิด แหละว่ายังต้องการและปรารถนาเขาอยู่ขอให้เขากลับมาเถอะอะไรประมาณนี้นะคุณยังต้องการเขาอย่างมากแหละค่ะ แล้วพวกคุณกลับมาแล้วเนี่ยความสุขจะขนาดไหนล่ะ การกลับมาครั้งนี้จะแบบดีขึ้นเลยไหมไม่ต้องมาทุกข์ต้องเศร้าอะไรอีกไหมเนี่ย5 เหรียญ5ถ้วยเนี่ยนะต่อไปอ่ะกลับมาแล้วเป็นยังไงความสัมพันธ์3ไม้เท้าแล้วก็ The Moon ก็คงจะมาแก้ไขในสิ่งที่วิตกกังวลสิ่งที่หวาดระแวงนี่แหละ The Moon นะคะเพราะฉะนั้น3ไม้มันคือการเจรจานะคะไพ่ Star ก็คือการเติมเต็มความสุขให้แก่กันและก็แปลว่าปลดปล่อยพลังงานที่มันเครียดพลังงานลบๆทั้งหลายอ่ะปล่อยมันเทมันทิ้งไปก็ได้แปลแบบนั้นก็ได้นะคะแล้วก็มีไพ่การ balance นะเนี่ย balance การปรับความสัมพันธ์นะคะ การให้เกียรติและยกย่องกันค่ะไพ่ Empress คือยังมีความรัก ความปรารถนาความต้องการดาววีนัสต่อกันอย่างมากมายเลยนะคะ โอเคอยากดูข้อความหรือคำพูดที่เขาอยากจะบอกคุณค่ะชาวราศีสิงห์ว่าเขาอ่ะ รู้สึกอย่างไรยังรักคุณมากแค่ไหนจากไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาบอกเขารักคุณมากเลยอ่ะนะ อยากที่จะแบบอยู่กัน2 ต่อ 2หาเวลาไปไหนด้วยกันไม่ต้องมีใครมาเป็น อุปสรรค เป็นก้างขวางคอกอคอคอก็ว่าไปเนาะเนี่ยเขาจะต้องพยายามที่จะต้อง เข้าหาคุณและพูดกับคุณมากขึ้นนั่นเองนี่ก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าเขารักคุณอยากอยู่กับคุณอยากมีเวลาอยู่กับคุณให้มากที่สุด มีเวลาอยู่2ต่อ2ด้วยนะนี่ก็คือพลังงานไพ่ คนมีคู่ค่ะต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ คนโสดก็ได้9เหรียญมาว้าว Lover มา8ไม้ ไพ่ดีนะคะคนโสด โอเค อาจารย์มองอย่างนี้มีคนเข้ามาแน่นอนอาจจะเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดหรือคนละประเทศเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะแต่น่าจะเป็นคนที่ก็มีปัญหาเหมือนกันเคยอดีตที่เจ็บปวด เหมือนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้หรือเป็นแค่คนเคยมีอดีตที่เจ็บปวดแล้วต้องการคนเข้าใจ เหมือนกันมีพลังงานเดียวกันเนี่ยเข้ามานะคะอาจารย์มองนะ คุณก็ผิดหวังมาก่อนเขาก็ผิดหวังมาก่อนมาเจอกันมันจะมี passion ที่แบบเข้าหากันมากๆที่ดึงดูดความรู้สึกอยากดูแลอยากเยียวยาอยากแบบ ให้ใจอ่ะให้ใจต่อกันเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบนั้นนะคะ แล้วยังไงอีก ราชาเหรียญแปลว่าเปิดใจนะเปิดหีบเงินว้าวดีมากเลยคนโสด คุณเจอ ชาวธาตุดินมิถุนเมษ มีน ก็ได้นะ และจะเปิดใจเป็นคู่กันได้นะคะสี่ไม้เท้าเลยอ่ะ9ถ้วยนะคะ9ถ้วยก็แปลความสุขได้นะคะเพราะขยายด้วยสี่ไม้นะ นี่ความสุขแน่นอนเลย เริ่มต้นสิ่งที่ดีงามช่วย ซับบาดแผลที่เจ็บปวดของกันและกันนะคะอาจารย์ไม่ได้แปลเสียนะเพราะไพ่ขยายด้วยไพ่ดี เพราะฉะนั้นคนโสด ไม่ว่าที่คุณจะเคยเจ็บปวดเขาเคยเจ็บปวดมาเจอกันคนที่มีแผลทางใจมาเจอกัน จะเข้าใจกันมีพลังงานที่จะดูแลแล้วก็จะแบบทำให้อีกฝ่ายเนี่ยดีขึ้น นะคะมันเป็นการฮีลลิ่ง กันและกันนั่นแหละค่ะนี่คือพลังงานดีๆที่คนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจคนที่มีความรู้สึกว่า มีแรงปรารถนามีความคิดอะไรที่คล้ายๆกันนั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอให้ชาวสิงห์ทั้งคนโสดและ คนมีคู่มีความสุขในความรักและก็ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้านนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ